ฮัลโหลครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับคนเก่าคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเหมือนเดิมเฟี้ยวเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Fortune Tiger นะครับผมจากค่าย พี จี นะครับผมวันนี้เราก็พกชุดมาเพียงสองร้อยเหมือนเดิมนะฮะก็โอเคนะผมก็ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมมา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวขอนี่ก่อนมา โอเคมา let's go วันนี้ เราจะเริ่มต้นไปที่เบสิกก่อนเลยไป
Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice. Yeah. Nice. Nice.
มา โอ้โหได้ตัวนี้ว่ะมา ตัวนี้มาเต็มเต็มจอ มา อีกสามช่อง อ่าอีกสองช่อง โอเค คูณสิบครับผมเอาไปก่อนสิโถ บอกแล้วมันต้องมานะครับผม ดูดูไปงามไปงามมาอย่างนี้โถสวยงามอ่ะดูบอกเลยเนี่ยดูโหดูไหลดิดูไหลดูไหล เอาไปก่อนเลยพันหนึ่งโถอย่างนี้ต้องเพิ่มเบ็ดนะครับ ห้าร้อยเลย
Yeah.
เพิ่มเป็นห้าสิบไปมามาดีก็มาดีครั้ง กดเลยมา ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย อีกตัวเดียว สวยงามนั่นแหละ มาอีกครับโถ บอกแล้วนะฮะว่าของจริงของแท้เต็มคาราเบลเลยนะบอกแล้วว่ามาจังหวะเนี้ยโถดูไหลด้วยด้วยโถโถดูไหลดูไหล อือหือโอ้โหรางวัล super mega win เอาไปก่อนเลยครับผมห้าพอ อือหือโอเค โอ้โหแบบนี้มันได้มาแล้วพอสมควรแล้วไปปิดโบมาดีฝ่า ปิดโบปิดโบบ้างปิดโบบ้างนะคุณดู
Nice. Nice.
โอ้โหได้แต่ตัวเดิมว่ะ นี่แหละผมบอกให้ ช่วงนี้ไทเกอร์กำลังมานะคุณดูโอ้โหแล้วเต็มแถวแบบนี้แล้วเหรอ ไปก่อนเลยโอ้โห มึงหนึ่งมึงหนึ่งอ่ะมึงหนึ่ง จังหวะนี้เรียบร้อยไปก่อนแล้วครับผมเงินรางวัล mega win แล้วก็มาเป็น super mega win โอ้โหแล้วดูไหลแล้วดูไหลดูไหลดูไหลโอ้โหเอาไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้โอ้โห แล้วดูดีเป็นงานไหลแบบนี้คือมันแบบสุดยอดมากแล้วคุณดูไปต่อไป อืมมา อืมมา โอ้โหเริ่มนิ่งแล้วว่าคนดูก็โอเคนะผมใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเพื่อไม่พลาดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ตัวผมนะครับผมขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบุยบุย